เป็นกำคอรางกลมนะฮะ ชุดรางบนยาวอยู่ร้อยสามสิบเซน <coughs> เป็นปีค้างคาวสี่สิบเซนนะครับ ระยะชักอยู่ที่แปดสิบ มีขึ้นอีกสี่ตัวเดี๋ยว แม่บ้านเขาทักหานะฮะว่า ลูกค้า ท่านใดที่ถึงคิวแล้ว <coughs> ก็ไล่ตั้งแต่ด้านล่างไปนะหนึ่งสองสามสี่ <coughs> โอ้ยช่างไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ รูปทรงก็กำคอประมาณนี้นะครับ เป็นไกเซฟบนทั้งหมดนะครับ ใส่ลูกได้สี่มิล สี่จุดสอง แล้วก็ สี่จุดห้า อันนี้ลูก สี่จุดห้า ครับเนี่ยลูก สี่จุดห้า ลูก สี่จุดห้า นี่ฮะ ลูก สี่จุดห้า นี่ ด้านนี้ก็ไม่น่าจะเห็นเท่าไหร่ฮะลายมัน ลายลดน้ำหนักหน้าก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลดไม่ได้เยอะหรอกแต่แค่ทำให้มันดูสวยงาม ลดลงไม่ถึงขีดหรอกครับอย่างมากก็ขีดเดียว น้ำหนักปืนรางกลมตัวนี้อยู่ที่ประมาณสองโลเจ็ด สองโลแปดครับ ตัวนี้รับยางได้อยู่ที่ สองถึงสาม เส้น ตัวนี้ก็ของลูกค้าแล้วฮะ เดี๋ยวเริ่มแกะส่งให้เขาตัวนี้จะเป็นรางบอลแท็ก เป็น ไม้ ไม้สัก เป็นรางบอลแท็ก ก็ เดี๋ยวให้บ้านทักหาฮะรางกลมที่มีอยู่สี่ตัวนี้ว่า มีของใครบ้าง โอเคฮะฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ